เนื่องด้วยมีบุคคลจำนวนหนึ่งได้บุกรุกเข้ายึดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อเวลา 19 นาฬิกาเศษของวันที่ 4 ตุลาคม 2519 และได้กระทำการยุยงปลุกปั่นให้นิสิตนักศึกษาและประชาชน กระทำการล่วงละเมิดกฎหมายบ้านเมือง และดูหมิ่นเหยียดหยามแสดงความอาฆาตมาตร้ายและเจ้าพนักงานตำรวจ ได้จับกุมนายสุธรรมแสงประทุม นายสุรชาติธำรงสุข
พี่ตายเลยพี่อาจจะบางคนว่าสุธรรมถ้ามันจับสุธรรมได้ในนี้ คุณก็ตายไปแล้ว เพราะโดยอารมณ์คนมันระบายกับใครก็ได้ มันจะระบายกับคนซึ่งพอมีชื่อเสียงโดยไม่รู้ว่าเหตุการณ์จริงๆคืออะไร
ตกดึกของคืนวันที่ 5 กระสุนนัดแรกยิงเข้าไปในธรรมศาสตร์เริ่มถูกปิดล้อมและยิงประมาณสักตี 2นะครับเริ่มมี เครื่องยิงระเบิดเนี่ยยิงระเบิดเข้าไปในธรรมศาสตร์ลงสู่ตัวสนามกีฬาปัจจุบันถ้าใครอยู่ธรรมศาสตร์คงนึกออกประมาณแถวหน้าคณะบัญชีประมาณตี 2กว่าๆผมคลานออกมาดูตรงหน้าหอประชุมซึ่งออกไม่ได้แล้วรู้แต่ว่ามีกระสุนยิงเข้ามา เห็นเพื่อน3ชีวิตเนี่ยนอนอยู่หน้าหอประชุมธรรมศาสตร์ผมโชคดีอย่างเดียวไม่ตระหนักว่าเขายิงเนี่ยยิงจากด้านพิพิธภัณฑ์ด้วยวันนั้นถ้าผมประมาทอยู่ตรงนั้นนานวันนี้ก็คงไม่ได้เป็นอาจารย์ อาจจะมีป้ายคู่กับเปียก
จะลดความรุนแรงของสถานการณ์ได้เราเอาตัวเราไปพบนายกเพื่อให้นายกหนึ่งเข้าใจเหตุการณ์สองถ้าจับเราเราก็ต้องยอม เพื่อให้แรงพลิกแรงกดดันว่าเขาจับผู้นำนักศึกษาแล้วนี่คุณน่าจะพอใจแล้วนะมันไม่จบเพราะเป้าหมายมากกว่านั้นมันสร้างมาเพื่อบรรลุเรื่องอื่น
แต่ก็ไม่อาจสกัดกั้นการใช้อาวุธปืนของผู้ก่อความไม่สงบจากภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ตำรวจจึงได้ดำเนินการเคลื่อนกำลังเข้าไปในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อเวลาประมาณ 7 นาฬิกาของวันที่ 6 ตุลาคม 2519 และได้ประสบการต่อต้านด้วยอาวุธร้ายแรงจากจุดต่างๆภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
วันที่5เราอยู่ในนี้ แล้ว5กลางคืนความรุนแรงเกิด6 ตุลาเช้าเราถูกกวาด บริเวณนี้และพี่ก็ประสานงานจากตึกนี้กับนายกเสนีว่าเราจะเข้าชี้แจงโดยเอาคนที่เกี่ยวข้องกับการแสดงละครเนี่ยไปพบนายกพี่ก็ไปปราศัยตรงนี้เวทีอยู่ตรงนี้ธงชัยวินิจกูลกับสมศักดิ์เจียมธีรสกุลเป็นโฆษกพี่ก็ไปขึ้นบอกกับคนที่ชุมนุมว่าเดี๋ยวพี่จะไปพบนายกเสนี เพื่อชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเรื่องการแสดงละครว่าไม่จริงอย่างที่เขากล่าวหา เพื่อนายกได้รับรู้ และอาจจะมีส่วนในการบรรเทาเหตุการณ์
ผมออกจากธรรมศาสตร์เนี่ยประมาณก่อนรุ่งสางนิดหนึ่งไม่เห็นอีกเลยแต่มีคนมากระซิบก็ฟังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเขาอนุญาตให้เอาหนังสือพิมพ์ให้เราดูจนกระทั่งพ้น7วันระหว่าง7วันเนี่ยเราถูกสอบถูกพิมพ์ลายมือพ้น7วันเนี่ยเขาก็นำตัวเราฝากขังใหม่ คราวนี้เนี่ยเราเริ่มรู้ว่าการมองโลกในแง่ดีนั้นนะช่วยเราได้ประมาณ7วัน พอพ้นจาก7วันเราถูกส่งตัวไปที่เรือนจำกลางบางขวาง
6 ตุลาคม 2519 แม้เวลาจะล่วงเลยผ่านมา 45 ปี แต่รอยร้าวที่บาดลึกของการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่ในเวลานั้น ได้ส่งต่อมาถึงคนรุ่นใหม่ในปัจจุบัน
คุณเห็นภาพ6 ตุลาเห็นการฆ่าแกงคนเห็นการที่คนที่สมาทานความดีอ่ะอย่างคนปกป้องสถาบันคนลูกเสือชาวบ้านหรือกลุ่มอะไรก็ตามที่เขาเชื่อว่าเขาทำเพื่อชาติบูชาความดีและปกป้องชาติเงี้ยคุณเห็นคนเหล่านี้ในการที่จะฆ่าแกงคนอ่ะ ได้แบบเลือดเย็นมากโดยที่ไม่สนใจเลยเห็นการเอาเก้าอี้ฟาดคนอื่นตายเห็นการเอาศพลากที่พื้นเงี้ยคือเราก็สงสัยว่าอะไรกันมันทำให้คนมันถึงอำมหิตได้ขนาดนี้คุณลองตั้งคำถามสิว่าทำไมมันมีความคิดอะไรบางอย่างที่มันทำให้คนกลายเป็นปีศาจได้อ่ะ เขานับถืออะไรเขาศรัทธาอะไรถึงทำให้คนที่เขามองตัวเองว่าดีและฆ่าแกล้งคนอื่นได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยลองมองเนี่ยนี่คือสนามหลวงที่เรานับถือถัดไปเป็นวัดพระแก้วถัดไปหน่อยก็เป็นพระบรมมหาราชวังเงี้ย แต่คุณกับฆ่าแกล้งคนตรงเนี้ยได้ลงคอแล้วคนที่คุณฆ่าก็เป็นนักศึกษาไม่ใช่โจรไม่ใช่อะไรเลยแบบ เนี่ยคือมันทำให้เห็นว่าสังคมไทยความดีไทยๆมันตอแหลจอมปลอมมากอะไรเงี้ย
มันควรที่จะนำมาเปิดเผยค่ะโดยเฉพาะความ ระยำของรัฐ ไม่ว่าจะปีไหนๆก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมแล้วก็ต้นตอของปัญหาที่ทำให้เกิดเรื่องราวอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นสถาบันหรือว่ากลุ่มไหนๆก็ตามค่ะเผด็จการทรราชเนี่ยก็ต้องถูกนำมาฉายให้เห็นนะคะเราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของความแบบแพ้ชนะที่แบบผู้ชนะต้องเป็นคนเขียนประวัติศาสตร์แต่ว่ามันคือชุดข้อมูลมันคือชุดความจริงที่มันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ทุกคนต้องได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะแล้วก็จะได้ก้าวต่อไปในสังคมที่มันดีขึ้นนะคะ
เราคิดว่าสนามหลวงที่นี่ธรรมศาสตร์เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือกลับรังกลับบ้านอ่ะถ้าคุณไม่มาก่อกวนมาอะไรเนี่ยมันก็ไม่เกิดความเสียหายและเรารู้สึกเซฟ เพราะเราไม่คิดจะไป ท้าทายอะไรใคร
ชนวนที่นำมาสู่การสังหารโหดกลางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อ 45 ปีก่อน คือการกลับมาของจอมพลถนอมกิติขจร และเหตุการณ์นี้ได้นำไปสู่การประท้วงขับไล่
ก็ทางบ้านนี่ส่งข่าวว่าคุณพ่อป่วยมากผมก่อนไปก็ไม่ได้ไปลาท่านแล้วก็ได้เคยรับปากกับท่านไว้ว่าจะบวชให้ท่าน ก็รีบกลับมา เยี่ยมท่าน แล้วก็ตั้งบอกกับท่านว่าจะบวชให้ก็เผอิญถูกทางรัฐบาลเขา จะให้ออกไป อยู่ต่างประเทศอีกแล้วก็ยังรู้ว่าผมเกี่ยวข้องกับ16 ตุลาด้วยความจริงผมไม่ได้เกี่ยวข้องผมเป็นพระอยู่นะ เขาบอกว่าแค่ผมเข้ามานี่จึงได้มีเหตุการณ์อะไรขึ้นซึ่งความจริงผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวด้วย
ช่วงวันที่ 5-6 เนี่ยครับ มันเป็นช่วงที่เราสูญเสียอย่างมากตั้งแต่ระเบิดลูกแรกลงมามีผู้เสียชีวิต4รายหลังจากนั้นกองทัพเรือก็เอาเรือมาปิด ตรงแม่น้ำเจ้าพระยาป้องกันการหลบหนีธรรมศาสตร์ถูกล้อมคนถูกฆ่าผู้หญิงถูกกระทำชำเราย่ำยีโดยที่เขาไม่เห็นถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เขาไม่เห็นถึงความเขามองว่าเราไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำเขามองว่าเราคือปีศาจที่เขาต้องกำจัดทิ้งเป็นโศกนาฏกรรมสังหารหมู่เลยก็ว่าได้ใช่ตรงเนี้ยในฐานะคนธรรมศาสตร์เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่จะลืมก็ลืมไม่ลงแต่ว่า เวลานึกถึงมันก็หดหู่
และยิ่งประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาล ประชาธิปัตย์เล่นหลายหน้าจับปลาหลายมือ คนในประชาธิปัตย์มีทั้งหนุนกลุ่มกระทิงแดงหนุนลูกเสือชาวบ้าน เข้าใจนักศึกษาก็เลยมั่วเหมือนกปปสประชาธิปัตย์ไปอยู่กับกปปส ไปอยู่กับ ฝ่ายตรงข้ามล้มรัฐบาลประชาธิปไตย แบบเดียวกัน
ประเด็นการแสดงละครแขวนคอช่างไฟฟ้า2รายที่เสียชีวิตปริศนาในขณะนั้นได้ถูกสื่อมวลชนบางฉบับนำมาปลุกระดม จนนำไปสู่บาดแผลของสังคมไทย เป็นบันทึกอีกหน้าประวัติศาสตร์ที่คนไทยฆ่าคนไทยด้วยกันอย่างโหดเหี้ยม
เป็นแผนการเลยเป็นแผนการที่เขาต้องการฟื้นอำนาจเก่ากลับมาก็บอก14 ตุลาก่อน14 ตุลาอำนาจเผด็จการเหมือนตึกหลังใหญ่ ที่ถูกสร้างขึ้นมาใช้เวลายาวนาน14 ตุลาเกิดพายุใหญ่พัดมากระเบื้อง3แผ่นปลิวถนอมประภาสณรงค์ปลิวแต่โครงสร้างยังอยู่ และรอการต่อเติมเท่านั้น6 ตุลาคือการเอากระเบื้อง3แผ่นมาต่อเติมใหม่โดยการสร้างอีเวนต์สร้างเหตุการณ์ ฆ่านักศึกษาว่านักศึกษามีการชุมนุม แล้วแสดงละครหมิ่นสถาบันก็คือ112ที่ยัดเยียดวันนี้นั่นเองอันเดียวกัน
เหตุการณ์สมัยก่อนทำไมถึงเกิดขึ้นอันแรกก็คือปัจจัยทางการเมืองแหละเพราะว่ารัฐชนชั้นนำสามารถครอบงำความคิดคนได้ที่จะให้คนที่แบบอยู่ภายใต้เขากระทำการรุนแรงอย่างเช่นอย่างนั้นแล้วก็ไปสามารถไปฆ่าแกล้งคนอื่นได้สมัยก่อนเนี่ยที่เขาเกิด6 ตุลาเพราะว่านักศึกษาไม่มีสื่อมวลชนที่จะกระจายเลยว่าในมหาลัยหรือจุดยืนเขาเกิดอะไรขึ้นนักศึกษาต้องวิ่งไล่ในการเคาะประตูบอกประชาชนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อปกป้องตัวเองซึ่งมันก็สู้วิทยุกระจายเสียงของรัฐไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
เขาสามารถใช้อำนาจกับประชาชนได้อย่างเด็ดขาดทั้งที่อำนาจเหล่านั้นเป็นเพียงแค่ตัวแทนอำนาจของประชาชนนะคะเขาต้องบริหารประเทศให้ประชาชนอยู่ด้วยความแบบมีเสรีภาพอะค่ะแล้วก็มีความปลอดภัยในรัฐแห่งนี้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไม่มีสักอย่างเลย
คือประวัติศาสตร์6 ตุลาเนี่ยจริงๆอ่ะสามารถหาอ่านได้ทั่วไปหรืออะไรแบบนี้แต่ว่า รัฐไม่ให้ความสำคัญรัฐพยายามปิดมันไว้ทางภาคประชาสังคมไม่เห็นถึงความสำคัญตอนนี้มันก็เป็นหน้าที่ของประชาคมธรรมศาสตร์และประชาชนทุกคนที่รู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นี้ที่จะร่วมกัน นำหนังสือเล่มนี้กลับมาเปิดอีกครั้งให้มหาชนทั่วไปเนี่ยรู้กันอย่างทั่วถึงว่าครั้งหนึ่งเคยเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยแล้วทำไมถึงกำลังจะทำให้ถูกลืมเลือน
เนื้อหาเหมือนกัน รูปแบบอาจจะแตกต่างกัน เนื้อหาเดียวกันหลักการเดียวกันคือต้องการที่จะรักษาอำนาจที่ตัวเองได้ประโยชน์และชาวบ้าน เสียประโยชน์ครองยากคนรู้ทันกันเนี่ยมัน ถึงไม่รู้ไว้ ไม่พูด โดยมีกฎหมายมาเป็นเครื่องรองรับ
เหตุการณ์นองเลือดเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2519 กลับจบลงด้วยวงจรอุบาทอีกครั้ง เมื่อพลเรือเอกสงัดชลออยู่ ผู้บัญชาการทหารเรือในขณะนั้นได้นำกำลังเข้ายึดอำนาจการปกครองแผ่นดินจากรัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช กลายเป็นฝันร้ายของประชาธิปไตยไทยเมื่อท้องฟ้าสีทองที่กำลังผ่องอำไพหลัง 14 ตุลาคม 2516 ได้ถูกปกคลุมด้วยอำนาจนอกระบบ
พี่ว่าดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆพี่ถึงบอกว่า 45 ปีผ่านไปพี่คิดว่าทุกอย่างจะแผ่วเบา แต่กลับดังขึ้น ดังขึ้นพี่ตายไปยังมีคนพูดไม่ใช่ตายไปไม่มีคนพูดพี่ตายตาหลับแล้วจะตายวันไหนก็ได้ข้อมูลข่าวสารมันโซเชียลมีเดีย อยู่ในมุมไหนของโลกเหตุการณ์ 6 ตุลามันเกิดขึ้น กลางแสงสว่างมันได้รับการส่งทอดต่อไปถึงคนแต่ละรุ่นโทษนะวันนี้เราไปบอกเขาก็ไม่ได้ไม่บอกเขาก็ศึกษาเองว่าแต่ทำไมบ้านเรามันเกิดปัญหาแบบนี้เขาก็ไปหาต้นตอปัญหาต้นตอมันเกิดมาก่อนแล้วนี่คนคิดเหมือนเขาถูกฆ่าตายไปเยอะถูกจับกุมไปเยอะแล้วและคนรุ่นนี้ข้อมูลข่าวสาร มันมาถึงเขาง่ายกว่ารุ่นพี่รุ่นพี่ต้องไปค้นไอ้นี่โซเชียลมีเดีย
คนรุ่นใหม่แล้วก็ต้องยอมรับว่ามีความฉลาด แล้วก็มีความรู้ความจริงที่ว่าเกิดขึ้นทางการเมืองอะไรกว่าเมื่อก่อนมากเราเห็นได้จากการแสดงความคิดเห็นต่างๆเขาออกมาแล้วเนี่ย มันเห็นได้ว่าเขารู้ความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทำไมเราถึง ไม่ได้มีการสอนประวัติศาสตร์ตรงนี้แม้แต่นิดเดียวทำไมเราถึงไม่บอกว่าสังคมไทยเคยมีการฆ่านักศึกษารวมหมู่เราทำไมเราถึงพูดไม่ได้หรือว่าเรากลัวว่าพอเด็กรับรู้แล้วเด็กจะกลายเป็นอย่างนั้นเหรออะไรเงี้ยผมไม่ทราบแต่ว่ามันควร จะขุดขึ้นมา พร่ำสอนแล้วก็บอกกระจายให้สังคมในวงกว้างที่สุดว่าประเทศไทยอ่ะที่คุณสมาทานว่าเป็นเมืองพุทธเป็นคนดีมันเคยเกิดเหตุการณ์ทุเรศทุเรศแบบนี้อยู่นะอะไรเงี้ยคืออย่างน้อยให้มันสำนึกว่าคนไทยแม่งเคยเป็นปีศาจวะอะไรเงี้ยแล้วพอทุกคนรับรู้ผมคิดว่ามันจะเป็นแบบยิ่งคนรุ่นใหม่รับรู้อ่ะเขาจะยิ่งรู้สึกกลัวแล้วก็บอกว่าเขาก็จะแบบไม่ยอมให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกหรืออะไรเงี้ย